เอาละครับผมก็ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีกับชาวอนิเมะทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม RUNO สตูดิโอนะฮะแล้ววันนี้นะฮะผมก็ได้หยิบนำเอาอนิเมะมาฝากกันอีกแล้วนะครับ เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีนะฮะที่ผมชอบนะฮะเรื่องนี้ก็เพิ่งดูจบไปสดๆร้อนๆเลยนะฮะก็เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีมีฉาก service เล็กๆน้อยๆให้เราได้เห็นกันในเรื่องนี้นะฮะก็มีชื่อเรื่องว่า Clockwork Planet นะฮะก็เป็นอนิเมะที่สนุกนะคุณต้องลองไปดูเองนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ถ้าหากพูดถึงความเป็นแฟนตาซีแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ซ้ำซาก เพราะเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นว่าเออ หลุดเข้าไปอยู่ในต่างโลกอะไรแบบนี้ หรือว่าติดอยู่ในเกมนะฮะ มันสำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่ถูกสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมานะครับ ตามจริงโลกเดิมมันล่มสลายไปนะฮะ และมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งนะครับ มันเอ่อ ได้นำฟันเฟืองนะฮะทั้งหมดมาสร้างเป็นโลกใบใหม่นะครับ ก็เหมือนโลกที่ ในอนาคตอะไรแบบนั้นนะฮะ เป็นโลกที่ใช้ฟันเฟืองเป็นหลักนะฮะ นั่นแหละนะครับ เรื่องนี้ก็จะดำเนินด้วยหลักของฟันเฟืองอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ และอีกอย่างนะครับสำหรับคนที่กำลังหวังว่าเรื่องนี้มีพระเอกแบบเก่งเทพเออแบบคิริโตะอะไรไซตามะอะไรแบบนี้นะฮะ เลิกหวังไปแบบนั้นเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะฮะพระเอกมันด้อยด้อยเกือบทุกอย่างเออแต่มันมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งเว้ยที่แบบ เออผมคิดว่ามันเทพนะ เรื่องหูของมันนะเออ หูของการได้ยินของพระเอกนี่โคตรสุดยอดเลยนะฮะ สามารถกำหนดทิศทางและสามารถกำหนดวัตถุว่ามันขยัดขนาดใหญ่ขนาดไหนได้นะฮะสำหรับผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันก็เทพนะ แล้วเมื่อกี้บอกว่ามันไม่เทพได้ไงวะเออลืมลืมมันไปนะฮะ ฉากตรงนี้ก็ พระเอกก็ค่อนข้างเก่งนะ เก่งในเรื่องการฟังนะครับ นอกนั้นไม่เก่งเลย เรื่องนี้ก็เป็น comedy นะ สนุกตลกด้วยนะฮะสำหรับเรื่องนี้ก็สนุกมากนะฮะ อยากแนะนำให้ไปดูกันเลยนะฮะเรื่องนี้สำหรับผมนะฮะจุดขายของเรื่องนี้สำหรับความคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นนางเอกแหละนะฮะเพราะว่านางเอกน่ารักมากนะฮะและแบบเป็นคนแบบซื่อๆเออและอีกอย่างนะลืมบอกไปว่านางเอกเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะฮะแล้วก็ ชอบพระเอกด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะมันสนุกอะเออแบบตื่นเต้นนะฮะ แล้วฉากที่พระเอกกับนางเอกทำสัญญากันนี่แบบอือหือเดี๋ยวให้ดู
ええええはあ。
คร่าวๆก็คงประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะฮะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้ด้วย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็อยากให้มีรีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้อ่านด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ